สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำตัวการ์ตูนแบบนี้ที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนยังไงนะครับตัวการ์ตูนลักษณะแบบนี้นะครับก็อันดับแรกนะครับให้เราเข้าตัวเว็บไซต์ นะครับของ Search Engine แล้วพิมพ์คำว่า go art นะครับ go art go นี่นะครับ go art แล้วกด enter ลงไป พอได้คำว่า Go Art เสร็จนะครับ ตัวเว็บที่เราจะใช้ก็คือตัวเว็บตัวนี้ นะครับ Photo ตัว R นะครับมีคำว่า Photo แล้วก็ Go Art เว็บนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไป 1 ครั้ง คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จ นะครับ ของบางคนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ย เขาก็จะขึ้นนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับ ก็ให้เรากดปิดเข้าไปได้เลย แล้วก็ล็อกอินกับโปรแกรม Gmail ของเรานะครับ ล็อกอินกับ Gmail ได้เลย ต่อมาพอลักษณะแบบนี้เสร็จ ให้เราเตรียมรูปนะครับของเราเอาไว้ เราอยากได้แอคไหนแบบไหนนะครับ เราก็ใช้แบบนั้น ซึ่ง ตรงนี้เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ แต่ลักษณะวันนี้ เราจะทำเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ เราก็ทำการอัปโหลด Image นะครับ กดคำว่า upload Image ของผมไปดู ผมมีรูปของผมอยู่ upload Image แล้วก็ไปเลือกรูปของเรานะผมเอาใช้เป็นรูปนี้แล้วกัน นะครับ ใช้เป็นรูปนี้ พอได้รูปนี้เสร็จนะครับ ให้เราทำการคลิก อันนี้นะครับ ที่เขียนว่ามินิ ตัวนี้นะครับ คลิกลงไป แล้วรอให้ AI ทำการประมวลผล นะครับให้ AI ทำการประมวลผลแป๊บหนึ่ง ผมก็รอ เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้นะครับว่า AI ประมวลผลได้เท่าไหร่แล้ว นะครับ ก็รอให้เขาเสร็จก่อนนะครับ ให้เขาประมวลผลเสร็จ รอไปสักครู่หนึ่งไม่นานมากไม่นานเท่าไหร่ นะครับ ระหว่างนี้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ คลิปต่างๆนะครับ ที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างคลิปท่องเที่ยวคลิปอะไรพวกนั้น นะครับ เดี๋ยวเรารอเขาแป๊บหนึ่งตอนนี้ นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปตัวการ์ตูนแบบนี้มาให้เลย นะครับ ถ้าเด่นลักษณะเนี่ยหน้าตาคล้ายคลึงกันเลยเห็นไหมกับอันเก่าของผมเนี่ย นี่คล้ายๆกันเลย นะครับ หน้าตาจะคล้ายคลึงกัน พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เรากดตรงคำว่าดาวน์โหลด แล้วเราให้เรากดเลือกคำว่าดาวน์โหลด preview นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลด SD เนี่ยต้องจ่ายเงิน ดาวน์โหลด preview ก็เพียงพอแล้วนะครับผมเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน บันทึก พอได้เสร็จ ถ้าสังเกตนะครับ รูปภาพของเราเนี่ย เขาจะมีตัวของโลโก้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ดู นี่จะมีโลโก้อยู่นะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยเราสามารถลบได้ในหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ จะมีให้เราลบได้หลายโปรแกรมเดี๋ยวผมเราไปเข้า Google อันนี้เราจะลบผ่านเว็บเลยเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า remove watermark นะครับ remove watermark กดเข้าไป แล้วใช้เว็บแรกเลยนะครับ นี่ remove watermark io ใช้ตัวนี้เลยนะครับ remove watermark io คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งพอคลิกไปเสร็จนะครับเขาก็จะให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับเราก็กดบวกตรงนี้เพื่อทำการอัปโหลดรูปภาพที่มี watermark เมื่อกี้หรือมีลายน้ำนะครับ ผมเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วก็รูปนี้นะครับของผมเมื่อกี้รูปนี้ที่มีลายน้ำอยู่กดดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเราก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาประมวลผล นี่นะครับเขาก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลย ก็คือรูปเห็นไหมครับลายน้ำตรงนี้อันนี้ลบไปแล้วนะครับ เราก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เซฟเอาไว้ตรงไหนก็เลือกแล้วก็กดเซฟนะครับ พอเซฟเสร็จแบบนี้ต่อมาผมจะทำการนะครับ ลบพื้นหลัง สมมุติว่าเราอยากเอาไปใช้ใน PowerPoint ในอะไรแบบ ไม่อยากให้มีพื้นหลังนะครับ เราก็เข้าเหมือนเดิม Search Engine แล้วพิมพ์ว่า remove background ก็ได้นะครับ หรือว่า remove นี่ remove background นะครับ เราพิมพ์ remove background เว็บที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวนี้เลย remove bg กดเข้าไปในเว็บก็อัปโหลดรูป เราก็เลือกรูปภาพที่เราลบพื้นหลังมาลบโลโก้มาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็กด Open เข้ามา นี่นะครับ โปรแกรมมันก็จะทำการคำนวณปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีตัวของพื้นหลังแล้ว เราก็กดดาวน์โหลดเอามาใช้งานได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วิธีทำภาพการ์ตูนนะครับและผ่าน AI ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ